OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Samuel Eto นะครับผม ตัวล่าสุดก็จะเป็นเวอร์ชันนี้ เวอร์ชันนี้เลยนะฮะ เวอร์ชันนี้เลย ไป 100 104 อันนี้ไม่รวม boost เสริมนะไม่รวม boost เสริมนะครับผมไม่รวม boost เสริมนะ ถ้าเทียบกับ เวอร์ชันอื่นที่ไม่ใช่ เวอร์ชันอื่นมันไม่มี boost เสริมอยู่แล้ว นะฮะเวอร์ชันอื่นมันไม่มีอยู่แล้ว ตัวนี้102ดูตัน103กับ104โอ้โห ถ้า104ใส่ booster boost เสริม ก็น่าจะกินขาดนะ ก็น่าจะกินขาดนะ นะฮะ โอ้โห104ดีกว่าเฮ้ยตัวล่าสุดดีกว่าวะ ชัดเจนนะครับผม Big Time 102 Big Time 102โอ้ถ้าใส่ boost เสริมนี่คือกินขาดจริงว่ะ นะเพราะว่า boost เสริมมันได้จบสกอร์ด้วยนะ นะ โอ้โหกินขาดเลย นะฮะกินแบบเทียบไม่ติดอะนะฮะโอ้ตัวอื่นไม่น่าต้องได้เทียบมั้ง นะฮะ ไม่น่าต้องได้เทียบอะโอ้โหคือตัวใหม่ๆเนี่ยดีกว่าตัวเก่าทุกตัวเลยอะจริงดีกว่าทุกตัวเลยเอโต้นะฮะ Legendary เหรอมีคนยังใช้อยู่ไหม Legendary 99 99โอ้โหเอาอะไรไปสู้วะเนี่ย99เทียบไม่ติดครับผมเอาอะไรไปสู้อะ สู้ไม่ได้อยู่แล้วอันนี้ไม่รวม boost เสริมนะเนี่ยก็ดีกว่าแล้วอะนะถ้าใส่ boost เสริมไปอีกมึงเอ้ย เวลตัน นะฮะ เดี๋ยวนะ โค้ดวูดใส่ชาเบียลังโซ่ ลงทีมนะ เอาลากไปอีกโอเค เอาโอเคไป8 104 boost เสริมอยู่ไหนเนี่ย boost เสริมอยู่ไหน มันไม่ให้ผมใส่วะ เอาไงดี มันไม่ให้ผมใส่อะ ไอ้ใส่ตรงไหนอะ boost เสริมอ้าวมันไม่มีใส่เหรอ อะไรวะเนี่ย F อะไรวะเนี่ย reset อ้าวแล้วใส่ boost ตรงไหน คุณอามิ เอา boost ออกเหรอ โอ้อ๋ออยู่ข้างบนโอ้โหมันเปลี่ยนที่ไม่บอกกูเลย มันมาอยู่นี่นะครับผม ก็ว่าอยู่ปกติมันอยู่ข้างๆไงใช่ไหมหรือว่าผมไม่ค่อยไม่นะ ใส่ boost เสริมเป็น striker โอ้โห ผมว่าสุดนี้คือสุดแล้วผมว่า สุดนี้คือสุดแล้ว นะสุดอื่นก็ได้เหมือนกันแต่สุดนี้ผมว่าโอเคนะ speed ต้น103อ่ะได้จบสกอร์ได้เกมรุก boost ขึ้นมาโอ้โหเจม นะเจมแมวเลยอ่ะ นะสำหรับ Samuel Eto'o มี skill เทพอ่ะมี skill ยิงเทพด้วยอ่ะเวอร์ชันเนี้ยจะโหดไปไหน นะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเทียบค่าพลัง Samuel Eto'o นะก็เป็นตัวที่ดีสุดแล้วนะครับผม boost คู่ นะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ แล้วก่อน มัน boost ผิดนะ F มัน boost ผิดผมก็ลืมไม่ได้ดูไงไม่ได้เช็คนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้เป็นแล้วบ๊ายบาย Let's